แม่ซอสแบบมาตรฐานเมื่อกี้พูดคร่าวๆไปอันนี้ให้ดูคร่าวๆเนาะทำอะไรได้บ้าง แม่ซอสผัดอเนกประสงค์นะครับ แม่ซอสผัดกะเพรา ผัด100 จานก็รสชาติเดียวกันเพราะอะไรผมจะให้ใช้กระบวยที่มันตักได้30 กรัม ต่อหมู100 กรัมนึกภาพตามผมไปนะ เวลาคุณใส่น้ำมัน1กระบวย15 กรัมเท่ากับ1ช้อนโต๊ะ ลงไปใส่พริกกระเทียมเท่านี้ตามที่กำหนดใส่หมูลงไป100 กรัมใส่ซอสไป1กระบวย เขาเรียกว่า30 กรัมรสชาติก็จะเท่ากันหมดนะครับเนี่ยความสำคัญของมาตรฐานเนี่ยที่มันจะยกระดับให้เรามันเป็นอย่างนี้นะครับ ซอสหมักหมูทอด อยากทำหมูทอดรสชาติเท่ากันทุกวันทำได้ มีหมูทอดมีน้ำมันปลามีสะโพกหมูมีซอสหมักมีเบกกิ้งโซดามีกระเทียมไทยบุบซอสหมักมีอะไรบ้างโอ้ซอสฝาเขียวปริมาณเท่านี้ ซีอิ๊วขาวหอยนางรมเกลือแกงน้ำตาลทรายผงปรุงรสพริกไทย หมักหมูเท่ากันทุกครั้ง รสชาติอร่อยเลยสูตรนี้ใครอยากได้มาเอาหลังประชุมเสร็จ เอาไปปรับใช้สร้างธุรกิจขายได้เอาไปหมักได้ ยุคนี้ต้องหารายได้เสริมเนาะวันหยุดหลังเลิกงาน ทำขายเสาร์อาทิตย์ให้ลูกทำให้แฟนทำให้หลานทำได้หมดนะครับ
เมนูซอสกะเพราสำหรับทำธุรกิจอาหารนะครับ สามารถจะช่วยท่านผู้ประกอบการแล้วก็คนทำร้านอาหารทั่วไปนะครับ หรือว่าขายอาหาร เดลิเวอรี่ นะครับ ก็เพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับเราได้นะครับ ก็แนะนำวัตถุดิบเบื้องต้นนะครับ จะมีน้ำมันพืชนะครับ มีกระเทียมนะครับ มีพริกขี้หนูแดงจินดานะครับ มีพริกขี้หนูแห้งนะครับ มีพริกไทยนะครับพริกไทยขาวป่น มีใบกะเพรานะครับ ทอดกรอบตัวนี้ไว้สำหรับใส่หลังสุดนะครับ ส่วนผสมซอสก็จะมี น้ำมันหอยนะครับ มีตัว ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ ตัวซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะครับ ตัวส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับ แล้วก็ขึ้นในส่วนของวิดีโอไว้ให้นะครับ มาเริ่มต้นขั้นตอนการทำกันนะครับ เริ่มต้นก็ใส่น้ำมันนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมนะครับ ตามลงไป กระเทียมสามารถใช้ได้ทั้งกระเทียมแบบไม่มีกีบ แล้วก็กระเทียมกีบเล็กสับนะครับ ก็ถ้าเป็นกระเทียมกีบเล็กก็จะหอมนะครับ แต่ก็ถ้าจะเป็นกระเทียมแบบกระเทียมกีบใหญ่แบบไม่มีเปลือกก็จะสะดวกแล้วก็ลูกค้าก็ทานง่ายนะครับ ก็อยู่ที่เราเลือกใช้นะครับ ความต้องการใช้ได้หมดนะครับ ใส่พริกขี้หนูจินดานะครับ ใส่พริกขี้หนูแห้งนะครับ ตามลงไป หลังจากนั้นก็ ผัดนะครับ ผัดให้หอมนะครับแล้วก็ขึ้นสีนิดหน่อยเมื่อหอมดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ขึ้นสีได้เรียบร้อยตามความต้องการแล้วนะครับเราก็ปิดไฟก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ส่วนผสมนะครับส่วนผสมต่างๆตามลงไปนะครับมีน้ำมันหอยนะครับ มีซีอิ๊วขาวนะครับมีซอสปรุงรสนะครับน้ำปลานะครับน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็ พริกไทยนะครับ ทิ้งท้ายหลังจากนั้นเราก็เปิดไฟอีกครั้งนะครับมีน้ำเปล่านะครับท้ายสุดหลังจากนั้นเราก็ผสมนะครับผสมให้เครื่องปรุงเข้ากันสักนิดหนึ่งนะครับจากนั้นก็เคี่ยวนะครับตั้งไฟเคี่ยวให้เดือดเคี่ยวไปสักพักนะครับให้เดือดหวดสักนิดหนึ่งนะครับตัวสูตรซอสเนี่ยเป็นสำหรับ1สูตรนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการปริมาณที่มากขึ้นหรือว่าทำเก็บไว้ใช้จำนวนเยอะกว่าเราก็คูณจำนวนสูตรเข้าไปนะครับเช่นอยากเพิ่มสัก10เท่าแล้วก็คูณ10เข้าไปนะครับในสูตรก็จะได้ปริมาณที่พอสมควรนะครับค่อยๆทำเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับสูตรตามยอดขายว่าวันหนึ่งเราขายได้กี่จาน10 จาน20 จาน30 จานหลังจากนั้นเราก็ค่อยปรับสูตรนะครับเรารู้แล้ววันนี้ขายได้50 จานต้องทำ5สูตรถึงจะพอเราก็เตรียมของไว้นะครับ ทำซอสไว้ให้เพียงพอนะครับก็จะทำให้เราง่าย สะดวกในการขาย Delivery ด้วยนะครับ บางครั้งการขาย Delivery เนี่ยต้องแข่งกับความเร็วแข่งกับไรเดอร์ที่ต้องมารับของแล้วก็อาหารเราด้วยนะครับที่ต้องออกไวๆนะครับเราก็มีโอกาสได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ลักษณะสีสันก็หวดเป็นอันใช้ได้แล้วนะครับท้ายสุดแล้วเราก็ใส่ ใบกะเพราทอดกรอบนะครับเพิ่มกลิ่นแล้วก็ความน่าทานแล้วก็ให้ตัวกะเพราเนี่ยมีกลิ่นคลุกเคล้าอยู่ในซอสไปเลยนะครับทำให้หอมการทอดใบกะเพราก็พยายามทอดให้เขียวนะครับแล้วก็ตอนทอดก็ ช่วงสีอ่อนๆในกระทะเนี่ยเราก็นำขึ้นได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้สีเข้มในกระทะนะครับ มันจะมาเข้มข้างนอกอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ปล่อยให้ เดือดอีกสัก ทีหนึ่งนะครับนิดหนึ่ง เรียบร้อยครับ ก็เป็นอันใช้ได้ครับสำหรับตัว ซอสกะเพรานะครับ ก็จะได้สีสันประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการใช้เนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับเช่น1ตักหรือ1สูตรเนี่ยควรใช้กี่กรัมนะครับเราก็อาจจะไปหาช้อนนะครับหรือว่ากระบวยเล็กๆมาเช่นช้อนแบบช้อนกลมแบบนี้หรือว่าจะเป็นกระบวยเล็กๆนะครับให้ได้ตามปริมาณอาจจะเป็น25 กรัมหรือว่า30 กรัมต่อ1เสิร์ฟอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไปจัดเตรียมหามาไว้ใช้นะครับในการทำ Delivery ในการทำขายต่อ1จาน1 portion นะครับต่อไปสูตรอาหารของเราก็จะเป็นมาตรฐานใครทำก็รสชาติเดียวกันหมดนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวซอสกะเพรานะครับ
วิธีคิด ต้นทุนซอสกะเพรามาดูกันนะครับวิดีโอนี้วิธีคิดต้นทุนสำหรับซอสกะเพราเราก็จะมีตารางนะครับสำหรับการคำนวณต้นทุนนะครับก็ในตารางเนี่ยก็จะมีรายละเอียดตามนี้นะครับ
ช่องแรกก็จะเป็น run number นะครับ ต่อมาก็จะเป็นวัตถุดิบสำหรับทำซอสกะเพรานะครับ 1 ก็จะเป็นซอสหอยนางรมนะครับ 2 ก็จะเป็นน้ำปลาทิพรสนะครับ 3 ก็จะเป็นซอสภูเขาทองนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ 4 ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์นะครับ 5 ก็จะเป็นตัวน้ำตาลทรายนะครับ 6 ก็จะเป็นตัวพริกไทยป่นนะครับ 7 ก็จะเป็นน้ำมันถั่วเหลือง กระเทียมไทยสับนะครับ แล้วก็พริกจินดาแดงนะครับ พริกขี้หนูแห้งปั่นนะครับ ใบกะเพราทอดกรอบนะครับ น้ำเปล่านะครับ แล้วก็ตัวน้ำมันปาล์มสำหรับทอดนะครับ ก็จะเป็นซอสน้ำมันหอยนะครับ ปริมาณซื้อต่อขวดนะครับ ก็คือณที่นี้สูตรเนี่ยใช้อยู่ขวดละ 800 กรัมนะครับ ต้นทุนวัตถุดิบต่อขวดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 26.66 นะครับ ค่ายิวเนี่ยก็จะอยู่ที่ 95% ค่ายิวหมายความว่ายังไง ค่ายิวก็คือเป็นต้นทุนที่ใช้ได้จริงนะครับ หลังจากการสูญเสียต่างๆ เช่นสูญเสียจากเปลือก สูญเสียจากผิวหรือว่าเศษเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ สำหรับตัวซอสหอยนางรมเนี่ยค่ายิวที่สูญเสียก็จะเป็นตัวเวลาเราเทซอสหอยนางรมนะครับ ออกมาแล้วมันไม่หมดขวดอย่างเงี้ย เราก็จะนับเป็นค่ายิวที่สูญเสียไปนะครับ ก็คิดที่ประมาณ 5% นะครับ เราก็เลย ลงค่ายิวเนี่ยว่า 95% หมายความว่า ซอสหอยนางรมเนี่ย 800 กรัม 1 ขวดเนี่ย ค่ายิว 95% เนี่ยต้นทุนที่แท้จริงเนี่ยก็จะเป็นตัว 28.06 หักจากนี้มาอีก 5% นะครับ ปริมาณการใช้ซอสหอยนางรมก็อยู่ที่ 225 กรัมนะครับ คิดเป็นต้นทุนต่อบาทก็อยู่ที่ 7.89 บาทนะครับ ต่อมาเป็นน้ำปลาทิพรสนะครับ 700 กรัมนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ 31% นะครับ ค่ายิว 100 ต้นทุนก็ตามค่ายิว 31 บาทนะครับต่อขวด ปริมาณที่ใช้ 112.5 มิลลิลิตรนะครับ ราคาต้นทุนต่อวัตถุดิบก็จะอยู่ที่ 4.98 บาทนะครับ 3 นะครับ ซอสภูเขาทองนะครับ เป็นซอสปรุงรสนะครับ ปริมาณซื้ออยู่ที่ 600 มิลลิลิตรนะครับ ราคา 32 บาทต่อขวดนะครับ ยิว 100% นะครับ ปริมาณใช้ 60 นะครับ ต้นทุนวัตถุดิบอยู่ที่ 3.20 นะครับ น้ำตาลทรายอยู่ที่ 1,000 กรัมนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ 32.6 นะครับ ปริมาณใช้จริงอยู่ที่ 180 นะครับ ต้นทุนวัตถุดิบอยู่ที่ 5.87 นะครับ ไทยป่นปริมาณซื้อนะครับ 250 กรัมนะครับราคาซื้ออยู่ที่ 165 บาทนะครับ ปริมาณใช้ 2.5 กรัมนะครับ ราคาต้นทุนอยู่ที่ 1.65 บาทนะครับ น้ำมันถั่วเหลืองก็ 1 ลิตรนะครับ 1,000 ml ราคา 40 บาทนะครับ ปริมาณใช้ 50 กรัมนะครับ 50 ml นะครับ คิดเป็นเงินอยู่ 2 บาทนะครับ กระเทียมไทยสับละเอียดนะครับ ก็จะเป็นกิโลนะครับ กิโลละ 115 บาท ค่ายิวเนี่ยเป็น 70% นะครับ เราก็นับ 30% เนี่ยที่หายไปก็คือค่าพวกเปลือกที่เราแกะออกหรือว่าปั่นแล้วก็ติดนะครับ ปริมาณการใช้อยู่ที่ 35 กรัมนะครับ คิดเป็นเงิน 5.75 บาท พริกจินดาแดง 300 กรัมนะครับ ปริมาณซื้อราคา 69 บาทนะครับ ปริมาณใช้จริงในการทำซอส 25 กรัมนะครับ คิดเป็นเงินอยู่ที่ 5.75 บาทนะครับ พริกขี้หนูแห้งปั่นนะครับ 50 กรัมนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ 8 บาทนะครับ ปริมาณใช้ 1.5 กรัมนะครับ ก็เท่ากับ 0.224 บาท น้ำเปล่าก็อยู่ที่ 80 กรัมนะครับ ต่อมาเป็นใบกะเพราทอดกรอบนะครับ 300 กรัมนะครับ ราคา 19 บาทนะครับยิว 70% นะครับ ปริมาณใช้อยู่ที่ 1.5 กรัมนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ 80 กรัม ก็คิดเป็นต้นทุนรวมทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 43.52 บาทนะครับ ต่อ 1 สูตรนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเล็กนะครับ เมื่อทำแล้วจะได้ปริมาณ 371 กรัมนะครับ ถ้าทางเพื่อนๆต้องการที่จะทำให้มากกว่านี้ เราก็ใช้สูตรทั้งหมดนี้ไปคูณจำนวนนะครับ เช่นเพิ่มอีก 10 สูตรจะทำปริมาณมากๆเนี่ยก็เอา 225 กรัมเนี่ยคูณ 10 นะครับ หน่วยทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็น 10 เท่านะครับ เราจะได้ปริมาณของซอสที่เยอะขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตารางสาธิตที่ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็เห็นหลักการปริมาณซอสต่อ 1 สูตรที่ได้นะครับ 371 กรัมนะครับ ต้นทุนต่อสูตรอยู่ที่ 43 บาท 52 บาทนะครับ ปริมาณซอสกะเพราต่อ 1 ช้อน 25 กรัมเนี่ยตก 2.9 บาทนะครับ หมายความว่าเวลาเราสมมุติว่าเรากะปริมาณผัดซีอิ๊วหมู 1 จานใช่ไหมครับ เราตัก 1 ช้อน เราก็จะได้ต้นทุนของซอสที่จะใส่กับผัดซีอิ๊วหมูจานนั้นเลยว่า 2.9 บาทนะครับ มันอาจจะสูงหรือต่ำก็ได้อยู่ที่เรานะครับ เป็นคนกำหนด เช่น เราวางแผนว่า ซอสพวกนี้เราไปปรับเปลี่ยนยี่ห้อเป็นลักษณะต้นทุนที่ถูกลงแล้วก็ชิมรสชาติอีกครั้ง เช่น ผมยกตัวอย่างนะครับใช้เป็นเด็กสมบูรณ์ทั้งหมดเลยก็ได้ หรือว่าใช้เป็นยี่ห้อเซฟแพ็คของแมคโครก็ได้ หรือว่าใช้เป็นยี่ห้อแมคโคร OEM ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะมีเทคนิคการลดต้นทุนปริมาณซอสยังไงนะครับ บางครั้งเอ๊ะเราได้ปริมาณมาแล้ว ถ้าเราซื้อเป็นขวดเนี่ยมันจะแพง ถ้างั้นเราซื้อยกแกลลอนเลยดีไหมแกลลอนละ 5 ลิตร แกลลอนละ 10 ลิตรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าแกลลอนใหญ่เลย 20 ลิตรอย่างเงี้ยเราก็มาทำเป็นซอสไปเลยอย่างเงี้ย มันก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประหยัดขึ้นมาก อันนี้ก็อยู่ที่การเทคนิคการคิดต้นทุนหรือว่าการลดแต่ละร้านแต่ละท่านนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ มีแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้สำหรับการคิดต้นทุนซอสกะเพรานะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ